จะไปตีจังสัตว์
ครับมามาเที่ยวมื้อนี้ครับผม เที่ยวแก่งมะลิ
มาเด้อค่ะ มาเด้อกินยำแซ่บๆเด้อค่ะเด้อเนี่ยยำยำห้าสิบบาทนี่ค่ะยำห้าสิบบาทเดี๋ยวบอกไล่เลยค่ะยำยำทะเลมีกุ้งพร้อมค่ะ
เอากล้องหน้า
อืม
มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น้ำปั่นนะครับน้ำปั่น
แสบนัวเด้อเด้อ
เพิ่มมาแก้วมา
เอากล้องหน้า นั่นนะ
ยับอีกบ่
เอาตรงๆเนี่ยติ้ง
อ่ะคือเหมือนแต่
กินยำก่อนพี่น้อง
ตรงๆนี่บ่
ตรงเลยติล่ะ
กินยำบุญเส้นก่อน
เออเฮ็ดวิดีโอเข้าไป
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เอ้า เอ้า
มาแกงวะ
มันก็เป็นวิดีโออะ
เอามา เอามาเบิ่ง
เอาเป็นขวดน้ำมาแล้วก็เอาแก้ว ยืนกับเอวหรือนั่งกับเอวสิเออเห็นวิดีโอกับไป
เที่ยวแก่งมะลิอำเภอนาจะหลวยอุบันห้วยคุ้มครับผมคุ้มแสนที่นี่ครับผมมาครับ เอฟ ซี มากินน้ำกันครับผม
อ่ะ
เออขยะเป็นหิมนี่พวก โอ้ยแดงกะ
น้ำปั้นแบบใหม่ฮัดแกงๆก่อน
มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อผุดร้านเด่นผุดน้ำอยู่ผุดโอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ม่วนพี่น้อง พี่จะเป็นขันสูงโพดครับขันน้ำสูงโพด
อุ้ยลาเล่นม่วนบ่ลูกม่วนบ่
น้ำปั้นนี่ครับ
ดาว
เจ๊ขอบริจาคน้ำปั้นเนี่ย
โทรมาอีกแล้วโทรมาอีกแล้วฮัลโหล
ได้ ได้สดส่งไปที่ล่ะ
โอ้ยบ่มีหมอลำแต่ว่ามันเป็นกันนั่นมันเป็นงานแต่งเขา
อยู่ทุก
เออเออเป็นเราสิไปหยังนะทางบ้านคุ้มเขาบ้านคุ้มบอก
นี่บอกเรามาทางนี้ไกลกว่านี่
มาทางนี้ใกล้กลัวยังว่ามาทางบ้านโน่นน้อยนี่แหม
ลงกับสู้ลงกับสู้
แล้ว แล้ว โอ้ยโน่นหน่อยแล้วก็ตรงมาเลย เขาลงก็สู้บัดนี้ตรงมาเลย
โอ้ย อย่าเว้าแรงหลาย
เออ
อัน
ได้ยินไปหอดเมด
เออตรงมาเลยมันจังใกล้ทางนี้มันใกล้ทางนี้มันบ่ได้เลี้ยวหลายแสกซ้ำ
มันก็สิมีฝ่ายอีกเลยเนาะ
มันสิมีป้ายดอกว่าบ้านอีหยังอ่ะบ่บ่บ่
แกงแม่มะลิ
อืม
ยางยางหยังเกาะยางคำสะอาดบ่
แกงแม่มะลิ
เออมันสิมีป้ายบอกดอกว่าแก่งแม่มะลิก็เลี้ยวเข้ามา
บ่ให้เรามาหอดอันดูกระถูกให้เราโทรมาหามึงติล่ะ
ฮอดไสล่ะเดี๋ยวนี้ นั่นล่ะมาทางโน้นหน่อยมาทางโน้นหน่อยคันบ่ฮู้ก็เจ้าก็วิดีโอคอลมาสิบอกอันทางมานั่น
นี่ครับ แล้วเราบริจาคน้ำปั้นนะบ่
ฮะ
เจ๊
ใช่ล่ะโอ้
บริจาคน้ำปั้น
เบิ่ง อันเจ้าตรงมาเนาะเจ้าตรงมาโน่นหน่อยเนาะตรงมาบัดนี้ เจ้าก็มาเลี้ยวนี่ล่ะสิมองมาสิบ้านดงกระสู้นี่แหม
บ่ได้ซื้อหรอกครับบริจาค พ่อพ่อ
เฮียใจข่อย
บัดนี้
ทำเล่นหันละทำเล่นหันละ
ลาดมานี่มันไก่
เฮาอยู่ฝั่งทางบ้านเฮาหรือน่าจะรวยพอ
หึ
เจ้าฟังบ้านเฮา
เฮาอยู่ฝั่งทางบ้านเฮาบ้านทางข้ามสะอาดพี่
เขามาทางฟังพี่
แม่นแม่นแม่น จ้าจ้าจ้า
ไปประมาณนั้น
ไอ้คำลา จอดรถอยู่ข้างป่ายางแม่นบ่เพิ่นว่าก็เลยว่าแม่นแม่นแม่นเออเออโอเคโอเคเพิ่นว่า
อ้าว ทำนี่ครับเด้อ มาเที่ยวมาเที่ยว